เงินดิจิทัล เฟส2 ล่าสุด ใครมี 9 ข้อนี้ได้เงินสด 10,000 บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดใครที่มี 9 ข้อนี้คุณจะได้เงินสด 10,000 บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในครั้งนี้ครับ มาดูกันเลยครับสำหรับคนที่จะได้เงิน 10,000 บาทในครั้งนี้ในเฟสที่2เนี่ยคือการให้เงิน 10,000 บาทสำหรับเงินดิจิตอลมีการจ่ายไปแล้วเฟสที่1นะเฟสแรกคือคนที่ได้เนี่ยคือกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มคนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มีการจ่ายไปจบแล้วนะครับตอนนี้เรามาสู่เฟสที่2กันใครที่ยังไม่ได้ครับคุณต้องดูคลิปนี้คุณจะได้รู้ว่าคุณจะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะได้เงินหรือเปล่า มาเริ่มกันข้อที่1ข้อแรกครับคือคุณต้องมีคนสัญชาติไทยต้องเป็นสัญชาติไทยอ่ะพูดง่ายๆคือถ้าคุณไม่ใช่คนสัญชาติไทยคุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้ครับคนได้เงินในครั้งนี้จะต้องเป็นคนสัญชาติไทยเท่านั้น ที่จะได้ครับไม่ใช่สัญชาติไทยยังไม่ได้ก่อนนะครับต้องให้คนสัญชาติไทยก่อนนั่นเองครับ นี่ข้อที่1เป็นคนสัญชาติไทย ต่อไปข้อที่2ครับมีอายุตั้งแต่60ปีเต็มขึ้นไปณวันที่15กันยายน2567เกิดก่อนหรือในวันที่16กันยายน2507นะครับ คือคนที่จะได้เงินในเฟส2เนี่ยคือกลุ่มคนที่ต้องอายุ60ปีขึ้นไปคำว่าอายุ60ปีขึ้นก็หมายความว่าจะต้องเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุครับ เพราะว่าการให้เงินในครั้งนี้เนี่ยจะให้กลุ่มที่ รัฐบาลนะครับบอกว่าจะให้กลุ่มนี้ก่อนนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ต้องการการกระตุ้นก่อนใครเลย ซึ่ง จะรู้ได้ไงล่ะว่าอายุ60ปีเนี่ยตัดที่วันไหนนะครับก็คือวันที่15กันยายน2567นะครับ16ปีเต็มนะครับขึ้นไปนะในวันที่15กันยายน2567นะครับ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือคุณเนี่ยผู้สูงอายุคุณดูอาจจะดูเผื่อครอบครัวคุณก็ได้นะจะต้องเกิดก่อนหรือในวันที่16กันยายน2507นะครับต้องเกิดก่อนหรือเกิดในวันที่16กันยายน2507เลย นั่นเอง ดังนั้น ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เกิดก่อน หรือว่าวันที่16กันยายน2507พอดีเนี่ยก็จะไม่ได้เช่นคุณเกิดหลังเช่นเกิด17 18 19กันยายน2507หรือเกิดในปี2508อะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าอายุเมื่อคำนวณมาแล้วเนี่ย อายุมันไม่ได้60ปีเต็มครับในวันที่15กันยายน2567นั่นเองครับ นี่คือข้อที่2ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากนะต้องเข้าใจให้ชัดเจนครับข้อที่2ครับ ต่อไปข้อที่3ก็คือเคยลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทด้วย โดยลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐครับซึ่งการลงทะเบียนมีการเปิดไปแล้วนะครับและหลายๆคนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่การลงทะเบียนเนี่ยมีการกำหนดเวลาอย่างชัดเจนครับว่าการลงทะเบียนเนี่ยเปิดตั้งแต่วันที่1สิงหาถึง15กันยายน2567นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งกลุ่มคนที่ไปลงทะเบียนครับ จะต้องเป็นกลุ่มคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐเท่านั้นที่จะได้เงินในเฟส2ครั้งนี้ครับ กลุ่มคนอื่นที่ยังไม่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐจะไม่ได้นี่คือข้อที่3เคยลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐภายใน1สิงหาคมถึง15กันยายน2567ที่ผ่านมานะครับ มา อันนี้ก็คือข้อที่3ครับ ต่อไปข้อที่4ครับไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 นะครับ ง่ายๆเลยก็คือรายได้ที่คุณยื่นภาษีกับกรมสรรพากรเนี่ยในปี 2566 ต้องไม่เกิน 840,000 บาทครับก็คือ ถ้าจะคำนวณให้เห็นภาพกันชัดขึ้นเนี่ยคุณก็ คืออันนี้มันเป็นรายได้ต่อปีคือเขาจะทั้งปีเลยมาไม่ได้คิดทั้งเดือนนะครับก็เอา 840,000 บาทเนี่ย คุณก็มาคำนวณนะครับ นำมาหาร12นะครับ 840,000 บาท หาร12ก็จะเท่ากับ 70,000 ใช่ไหมเดือนละ 70,000 ถ้าคุณมีรายได้เดือนละ 70,000 เกินเดือน 70,000 อ่ะอย่างเช่นเดือนละ 80,000 90,000 แสนอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้เงินนะครับนะคุณต้องมี รายได้ต่ำกว่า 70,000 บาทนะครับหรือแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะเกิน 70,000 บ้างน้อยกว่า 70,000 บ้างแต่รวมทั้งปีเนี่ยไม่เกิน 840,000 คุณก็จะได้เงินนี่คือข้อที่4ครับง่ายๆเท่านี้เอง ต่อไปข้อที่5ครับไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาทณวันที่30มิถุนายน2567นะครับ คือเงินครั้งนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่ มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 พูดง่ายๆถ้าคุณมีเงินฝากเกิน 500,000 นะครับณวันที่30มิถุนายน67เนี่ยคุณจะไม่ได้นะครับนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเงินฝากของคุณ มีไม่ถึง 500,000 ก็ได้ไป คือง่ายๆสมมุติว่าคุณมีบัญชีธนาคารคุณเนี่ย3บัญชีนะครับ มี1 2 3บัญชีแล้วบัญชีแต่ละบัญชีของคุณเนี่ยมีจำนวนเงินที่ต่างกันออกไปเช่นสมมุติว่าบัญชีแรกมี 100,000 บัญชีต่อไปมี 300,000 อีกบัญชีหนึ่งมี 10,000 เมื่อนำมาบวกกันแล้วอันนี้จะเป็น 410,000 อันนี้เนี่ยยังไม่ถึง 500,000 หมายความว่าคุณมี3บัญชีแล้วบัญชีทั้งหมดมารวมกันไม่ถึง 500,000 คุณจะได้เงินครับแต่ถ้าเกิดว่า มีบัญชีละ 300,000 300,000 300,000 3บัญชีมีทั้งหมดรวมเป็น 900,000 อย่างนี้เกินก็จะไม่ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาท นั่นเองนี่คือข้อที่5ครับ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาทณวันที่30มิถุนายน2567ครับอันนี้คือสำคัญมากข้อนี้ ดังนั้นลองคำนวณดูครับว่าเงินฝากของคุณเนี่ยคือเอาง่ายๆอธิบายแบบนี้ แล้วคือวันที่30มิถุนายน2567เนี่ย คุณไปดูวันนั้นครับวันที่30มิถุนายน2567แล้วคุณดูบัญชีแต่ละบัญชีที่คุณมีทั้งหมดเอาอันดับแรกคือเอาบัญชีทั้งหมดที่คุณมีกองตรงหน้าก่อนหรือคุณจดเอาไว้ในกระดาษก็ได้ว่าคุณมีกี่บัญชีและถ้าคุณจำได้อันดับต่อมาครับดูแต่ละบัญชีว่าในวันที่30มิถุนายน2567คุณมีเงินเท่าไหร่ บัญชีที่1วันที่30มิถุนายน2567มีเงินเท่านี้วันที่2 30มิถุนายน2567มีเงินเท่านี้วันที่3บัญชีที่3วันที่30มิถุนายน2567มีเงินเท่านี้แล้วเอา3อันบัญชีที่ในวันที่30มิถุนายน2567มีเงินเท่าไหร่เนี่ยมาบวกกันถ้ามันบวกกันแล้วมันไม่เกิน 500,000 คือผ่านครับง่ายๆข้อ5ครับ ต่อไปข้อที่6ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่30พฤศจิกายน2567ถ้าเกิดเป็นตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินครับ ต่อไปข้อที่7ไม่เป็นผู้ต้องขัง4ประเภทได้แก่นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องระหว่างผู้ต้องขังระหว่างผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่30พฤศจิกายน2567นะครับถ้าไม่เป็นตรงนี้ก็จะได้ถ้าเป็นก็จะไม่ได้ครับนี่ข้อ7ข้อที่8ครับไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินพูดง่ายๆคือไม่เป็นคนที่เคยได้รับเงินดิจิทัลเฟส1มาก่อน ถ้าคุณได้รับเงินดิจิทัลเฟส1มาก่อนเนี่ย คุณจะไม่ได้ซึ่งกลุ่มเฟส1ที่ผมบอกครับคือกลุ่มของคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มของผู้พิการซึ่งมีการจ่ายจบไปแล้วนะครับไม่มีการจ่ายต่อแล้วณวันตอนนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่ามีการจ่ายต่อเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะกลุ่มนี้ แต่กลุ่มนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณเคยได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วซึ่งเป็นเงินสดผ่าน กลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าคุณเคยได้แล้วคุณจะไม่ได้แล้วหรือคุณได้ต่อผ่านกลุ่มของผู้พิการคุณก็จะไม่ได้แล้วนะครับเรียกว่าได้ 10,000 บาทครั้งเดียวเท่านั้นครับ นี่คือข้อที่8ข้อนี้สำคัญมากนะหลายๆคนนะครับสอบถามกันมาเยอะมากว่าได้เงิน 10,000 บาทแล้วเนี่ยจะได้อีกไหมบอกเลยว่าได้ครั้งเดียวนะไม่ได้ซ้ำ2รอบครับ นี่คือข้อที่8ข้อที่9ครับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยเพื่อพร้อมรับเงินครับอันนี้คือสำคัญมากนะหลายๆคนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับคุณให้รีบไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ด่วนมากๆรีบไปทำเลยครับเมื่อคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณก็จะได้เงินนะครับซึ่งการได้เงินเนี่ยในสำหรับกลุ่มนี้จะได้เป็นเงินสดครับ สำหรับการได้เงินเนี่ยหลายคนสอบถามกันว่าได้เงินกันวันไหนนะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับข้อมูลที่ผมทำในคลิปนี้นะครับ คือมีการบอกว่าจะได้เงินประมาณช่วง ปลายเดือนมกราคมครับถ้ามีการเลื่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นกุมภามีนาเมษา ก็คงไม่น่าเกินนั้นนะครับไม่เกินปีนี้ยังไงปีนี้ได้แน่นอนนะครับปี68ได้แน่ๆแต่ทีนี้เนี่ยข้อสำคัญคือ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับแนะนำว่าให้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด่วนที่สุดนะอันนี้ก็สำคัญมากๆครับนี่ก็คือ 9 ข้อ ถ้าหากว่าใครที่มี 9 ข้อนี้ครับคุณจะได้เงินดิจิทัล เฟส2 10,000 บาท ได้เป็นเงินสดด้วยต้องยินดีด้วยครับส่วนกลุ่มคนอื่นที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลครับคุณต้องรอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่ง ถ้ามีผลอย่างไรมีอัปเดตยังไงเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านติดตามกันเอาไว้